ครับสวัสดีครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้มาติดตามแม่ปันนะครับเนาะคนมีเส้นนะครับเด้อเพิ่นกาครับ มีเส้นเรื่องของหมู่นี้เนาะครับก็มาติดตามคุณแม่เพิ่นครับฟังจากปากเพิ่นไปพร้อมๆกับทั้งช่องเนาะครับเนาะช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับว่าแม่ปันเพิ่นจะได้ เรียกได้โชคได้ลาภตัวใดก็มาฟังจากปากแม่เพิ่นครับเพิ่นจะมีอันไหนแบ่งปัน FC ครับก็มาฟัง จากแม่เพิ่นเว้าครับอันนี้ก็อยู่หน้าบ้านของแม่ปันเพิ่นครับ ครับผม
ชวนแม่ไปพูดต้นคอหน่อยนะครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องเลยนะครับเด้อ ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
ะ เป็นจังไดแม่ อยู่ดีสำบายดีบ่ค่ะ
โอ้ย
แม่ก็อยู่ดีสำบายอยู่
เมื่อย
<laughs> ว่าเห็นโดนคิดฮอด
บ่เป็นอิหยังจักเที่ยดอกจะให้เป็นเท่าละวะ
<laughs>
ให้อยู่ไปจั่งซี้ล่ะ
แข็งแรงนี่ละแม่ลูกหลานสิได้มาหาดูๆคิดฮอด
เออ เออ
อัน FC ก็คิดฮอด อันเป็นจังไดก็เลขเบอร์เฮาแม่ ฝันบ่
เอา อันแม่ก็มื้อคืนนี่เนาะ แม่บ่ฝันจักเที่ยโดนแล้วล่ะ
อืม ไปจำศีลมาบ่
เออไปจำศีลมาแล้วบัดนี้หั้นมาฝัน
โอ้
ฝันเมื่อคืนนี่ แม่บักอ้อยนั่นน่ะคือแม่นเขาสิถูกเลขซะบุงวดสิมานี่
ได้คือบ่ขยับ
โอ้
มันเลยได้ช้างมาสองตัวแหม
ลูกสาวบ่
เอ้ยอันอีย่านั่นแหม
ไม่ขยับ
โอ
แม่บักอ้อ้ยนั่นแหม
อืม
อันก็คือจั่งอยู่บ้านเก่านี่ล่ะ ได้ช้างมาสองตัว อันตัวนี้ตัวน้อยนั่นมันแม่นของเราดอกแม่ของผู้อื่นเพิ่นซื้อเอาอันนี้ข้อยซื้อเอาว่าซั่นช้าง
มันยังบ่ลั่นยังสิบ่ได้ถ่ายกัน
อืม
ตัวที่มันใหญ่หั้นน่ะแต่ว่าบ่แม่นช้างเฒ่าเดะช้างพอเป็นบ่าวเป็นหยังนี่ล่ะตัวหนึ่งผัดน้อยๆอยู่ดอก มันได้ช้างมา
ได้มาสองตัว
แม่ เออ
โอ้ จูงเข้าเรือนได้บ่แม่
บ่ได้จูงเข้าเรือนดอกมันเอามาเดินผันมันแม่นผันบ่แม่นอยู่บ้านนี้อยู่บ้านเก่าพู้นน่ะ
อืม
อันอยู่บ้านเก่าพู้นล่ะ
เป็นอะไรคือกันหลาย
อยู่บ้านหลังเก่า
สร้างอะไร
อยู่บ้านหลังเก่าพู้นล่ะมันก็ได้ช้างมาแม่ก็ว่าคือว่าเอ้าผู้เมียเพิ่นว่า ว้าคันแม่บักอ้อยซื้อเลขงวดหน้าว่ามันสิหมานอยู่บ่คือฝันจั่งซี้ว่าซั้นดอก
อื มอันนี้คือฝันฝันจักเที่ยล่ะแม่เที่ยเดียวนี่
บ่อันเที่ยหนึ่งหั้น ฝันถ้าแม่ฝันจั่งซี้เลขแม่คิดว่าเดะนี่อันเลขคิดว่าดอก
อืม ค่ะเด็กคิดว่า
ไปถึงก่อน
ฝันรอบใดคันฝันเห็นพ่อใหญ่เฒ่านั่นมันสิมีเก้าตลอด
อืม
งวดก่อนนี่มันแม่ก็ฝันว่าอั่นพ่อใหญ่เฒ่ามาหา มันก็ยังมีเก้า
พ่อใหญ่เฒ่านี่คืออันแม่อันแฟนของแม่
อืม บ่พ่อของแม่จั่งซี้น่ะ
ผู้ใด พ่อโอ้พ่อของแม่
อืม บัดนี้อั่น เพิ่นผัดมาอั่นปิ้งปลาข่อตัวบักใหญ่มาให้แม่กินกินข้าวแซ่บแซ่บแม่คิดว่าในใจแม่คิดว่าเลขมันต้องสิมีเก้าว่าซั่นดอก
อื
คันฝันจั่งซี้
ม สร้างเนาะ
เออช้างมันก็สิเป็นเก้าแต่ว่าเป็นเจ็ดก็เป็นเก้านั่นล่ะสองอันนี้ปกติมัน
อืม ค่ะ อันเลี้ยวไปทางหลังเห็นอันโฮมค้ออันนี้บ่แม่ที่ผีดึงขาแม่นโฮมนี่บ่
เออก็ห่มนี่ล่ะ
ผีดึงขา
<laughs> เป็นจั่งใดอั่น
<laughs>
ดึงจั่งใดล่ะแม่
ผู้
เอ้าดึงจั่งใดก็แม่ก็มานอนอยู่นี่เนาะ
เออ
เออ
มันอันนี้มันก็ดนแล้วล่ะแต่พอยังนำพู้นล่ะมื้อนั้น
อืม
เครียดให้กันบ่มานอน
แม่เครียดให้พ่อว่าเพิ่นกินเหล้าแม่ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นกินแม่เลยเครียดเพิ่นห้ามบ่ฟังเพิ่นกิน
ค่ะ
อืม
แม่ก็เลยเครียดว่าบ่นอนนำหัวปอดมันดอก <laughs>
<laughs>
ไปกางเต็นท์ให้ข้อยแหน่ก็ว่าปวดๆจั่งซี้ล่ะความคนเครียดเนาะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็มากางเต็นท์ให้แม่แม่ก็เลยมานอนอยู่นี่ล่ะ
ได้ละ
อืม
เพิ่นก็เลยมาดึงขาซั้นดอกจั่งใดอั่น
ดึงเอาในเต็นท์เลยน่ะ
เออแม่ก็เข้าใจว่าแม่นพ่อมาหยอกแม่
ค่ะ
เอ้าเฒ่าอันนี้มาหยอกกูบ่มันก็เป็นคนนอนอันแบบฝันคือบ่ฝันน่ะมันเป็นมึนโตจวดๆนะคลับคล้ายคลับคลาหั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
อันจั่งใดจั่งอันมาดึงขาแม่ถกขาแม่จั่งซี้ดึงขึ้นดึงลงจั่งซี้เอ้าเฒ่าอันนี้มาหยอกกูคันว่าพ่อเฒ่าอันนี้มาคือบ่ได้ยินเสียงหูดซิบอันซิบื
อ ม
นั่นเฮาน่ะซิบเต็นท์เฮาน่ะอันนี้แม่ได้มืนตาเบิ่งแล้วแขนเฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่
อืม อืม
แขนหนึ่งใหญ่แขนนี้ก็ใหญ่แขนนี้ก็ใหญ่แต่ว่าแขนนี้สีดำแขนนี้สีขาวคือจั่งแขนนิโกแขนฝรั่งสิใหญ่
อืม <laughs>
ถกขาแม่จั่งซี้แม่ก็ยันยันมันก็แนวเฮานอนโคดเนาะ
อืม
อืม
มันก็ยันบ่ออกล่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่ก็เลยสวดมนต์เนาะแม่ก็เลยว่าพุทโธพุทโธพุทโธมันก็บ่ออกเด้มันก็ว่าพุทโธนำแม่เอ้าบ่ย้านกูตั่วนี่ว่าซั่นดอก
อืม โอ๊ย
อืม
ท่องพุทโธแข่งพร้อม
ท่องพุทโธแข่งเฮาเสยบาดนี้
อืม บ่มีย้าน
แม่ก็เลยสวดอิติปิโสอันพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหั่นน่ะ
ครับ
แม่พอดีแม่สวดอันนี้ได้จบหนึ่งจบที่สองมันก็จังว่างแม่
อืม
ว่างหนีไป
อืม บ่ธรรมดาเนาะต้นค้อทางหลังแม่นี่
เออ ก็จังว่างไปเอามื้อวานมื้อนั้นเนาะแม่มากวดนี่แม่ก็เลยลุกไม่น่าแม่ลุกตี 3ตี 4คือแม่ลุกทุกมื้อแม่นบ่
ป๊าดลุกแต่ดึกแท้แม่
โอ้พอไหวแล้วก็ไปพุ่น
ลูกออกจาก แม่ลูกจากเรือนนี่คือแม่ลุกนำก้นโลดหมายว่าแม่ลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงอาหารไว้ใส่บาตรใส่โคกจั่งซี้นะ
ค่ะ อืม
ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินลุกขึ้นมานึ่งข้าวนี่แม่ก็มาทำความสะอาดย่างเบิ่งเล็งเบิ่งต้นอัน
ลงคลิปมาขึ้นอยู่
ป้ายเก่าหั่นล่ะ
อืม
ขึ้นก็ได้ลง
ไปเบิ่งอันเลขเก่าเลขเก่างามงามก็เลขเจ็ด อันทั้งเทิงนี่ก็คล้ายๆกับเลขเก้าเลขศูนย์เลขเจ็ดจั่งซี้มันแม่นบ่น้อก็แม่ก็เบิ่ง
อืม
มันเจ็ดมันเก้าอันนี้มันแม่นศูนย์บ่นะติเบิ่งไปเบิ่งมาอยู่จั่งซี้ล่ะบัดเลขออกแล้วว่าออก97อีหลี
อืม งวดบ่หันน่ะ
เออแม่เสียดายอยู่แม่เล็งแล้วเล็งอี้ก
โอ แม่บ่เว้าให้ฟังบ่
บ่เพราะว่ามื้อเลขออกนั่นล่ะ
อืม
จั่ง แกล้งมาเลขออกจั่งซี้นะ
แม่เห็นอยู่ไสก่อค่ะ
เห็นอยู่ป้ายเก่านี่ล่ะแม่ก็แนมอยู่
อ้าว
เห็นอยู่ป้ายเก่า
อยู่ป้ายเก่าแม่คือบ่เบิ่งให้อีกแน่มื้อนี้
โอ๊ย
<laughs> คือบ่แห้งแท้
คืออุ้ยแห้งแท้น้อแม่
โดนๆเพิ่นก็จั่งให้เราเห็นเที่ยหนึ่งเนาะ คันเห็นก็บ่เอาจักเที่ย
อืม โอ
แม่ก็เล็งแล้วเล็งอีกแม่ก็บ่ปากหัวดอกคันสิเว้าใส่แม่อ้อยฟังมันสิว่าเจ้าบ้าเลขมันสิว่าแม่ก็เลยบ่สนใจ
้
อืม
เลยบ่เว้า
เบิ่งจักบาทดูแม่อั่นให้ FC ตัวบาทนี่แม่บ่ซื้อก็ได้
บ่แม่อั่นคือว่า มันบัดให้มันจ้อมื้อเลขออกแม่จั่งสิเบิ่งคิดว่าห่าเที่ย
โอ้ติ
เพราะว่ามื้อนั้นมันก็มื้อเลขออกเนาะเพิ่นจั่งให้เบิ่ง
โอ้ตามฤกษ์
เออ
อืม
อันความฝัน
เนี่ยเรียกว่าเรียกความฝันแต่ว่า
เอาความฝันซะซั่นน่ะ
เอาความฝันซะก่อนเอา
อันความฝันนี่
ตีว่าตัวใดล่ะแม่ความฝัน
แม่ก็ตีว่าเก้านี่ล่ะเก้าแม่คิดว่า แม่มักที่สุดคือ93
อา
93
เอาช้างจักตัวแม่
ช้างมันมีสองตัวตัวหนึ่งมันบ่แม่นของเจ้าของแหม แม่คิดว่า 1391หรือ193แม่ก็คิดอยู่จั่งซี้ล่ะ
บ่
193พี่น้อง
391
เนาะ
ครับ
เพราะว่า
193บ่แม่
บ่193ก็194นี่ล่ะเพราะว่าแม่บักอ๋อยก็เป็น4เนาะ
ขึ้นลงเอานะครับเนาะ
อืม
ขึ้นลงเอาแม่คิดในใจเดะนี่คิดมักอยู่
อืมคิดมักอยู่อ๋อ4
เอา
คุณยายมีสินครับพี่น้อง
อืม
193
บาดนี้อันช้างนี่สรุปแล้วมีจักตัวคุณยาย
ช้างมันมีสองตัวก็สิบ่ตีเอาตัวสองหั้นมันว่ามันบ่แม่นของเจ้าของหั้นนะ
โอ
มันของเจ้าของมั้นตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่กว่าตัวของเขาหั้นนะ
อืม
เป็น
ช้างมีสองตัวเอ้า สิพออั่น92ก็เป็นไปได้เดะเนาะยาย
มันเป็นไปได้อยู่ย้าน
อืม
คันสิตีไปหลายมันก็หลายตัวเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นช้างสองตัวตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่
เอาง่ายๆก็คือ92ยืน93ขึ้นลงเอา
อืม อืม193เอาตัวคุณยายมักเอา
ตัวคุณยายอยากมักนี่แหละครับง่ายๆ
นี่แม่แหละมักแม่มักตัวนี้ล่ะ
แม่น
ครับผม
194ค่ะ
แม่บ่ได้ฝันโดนแล้วเดะ
อืม
แม่บ่ได้ฝันโดน
ตั้งแต่จำศีลมาก็ไม่ได้ฝันเลยว่ะแม่
เออ เที่ยวไปพู้นแม่ก็บ่ฝันอิหยังซื่อๆอยู่
จูงเข้ามาไสก่อแม่สออีกแหน่
เออจูง
วันนี้ก็เลย
มันอยู่บ้านเก่าจูงมาเรือนหลังเก่าอยู่บ้าน
วันผม
เอ้าทะเบียนบ้านอิหยังล่ะแม่
บ้านแม่อยู่บ้าน43
เออเข้าท่าเลยบาดนี้ทะเบียนบ้านน่ะ43
เออหมู่เก้า43
43/9
ก็มาตก93คือเอา
คือเก่า 43/9เนาะ อืม ก็ 92นี่ก็กันไว้เนาะแม่
ช้าง
กันไว้โลดลูก
อืม ตีว่าจั่งใดก็คอมเมนต์
สาธุหาเทียมันคิวแม่ก็มักไปจังซี่ล่ะ เพราะว่ามันฝันอีหลีอ๋อหลอแหมฝันจำได้คักแหม
อืม เออ
อืม
จนคิดว่า ถ้าแม่บักออยซื้อเลขงวดนี้มันสิบ่ถูกเลขอยู่บ่
อืม
คือฝันว่าได้ช้างงามแต่ช้างเป็นบ่าวงาม
เน้นเน้น
แต่โต
ช้างเผือกป่ะแม่
ช้างอันธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันพ่อเขางามๆนี่แหมคันมันคนก็เป็นบ่าวนี่แหม
เน้น
นี่ล่ะ
เอาคอมเมนต์มาค่ะผู้ใดสิแปลว่าจั่งใดเนาะ
ก็ตีเอาล่ะพวก
ตีเอาค่ะ
ผู้เพิ่นฟังก็ได้
ค่ะ งวดที่แล้วเห็น97อยู่ห่มค้อนี่ล่ะ
เห็น ชัดๆเลยล่ะแต่ว่าแม่แห่งมันเป็นมือเลขออกแม่ก็เลยบ่ได้ก็บ่ซื้อบ่หยัง
เออ แม่สิเบิ่งอีกคือมื้อเลขออก
ห้ามพลาด
เออมื้อพุ่นล่ะแม่จังสิเบิ่งอีก แม่เห็นแม่ย่างออกย่างเข้าเนาะเที่ยวมาส่องเบิ่งกวดไปแล้วก็เที่ยวมาทำความสะอาดกวดแล้วก็
เออ เออ
มาส่องเบิ่งเอ๊ะเลขเก้ากับเลขเจ็ดนี่มันงามแท้
อืม
อืม
มันสิมาบังมันมีเลขศูนย์มาบังแหม
มีเลขศูนย์มาบังงวดที่แล้วเอ้า
งวดที่แล้วหั่น
คันตัดเลนสองตัวก็เข้าอยู่เดะล่ะแม่
อันเลขศูนย์มันสิอยู่เครื่องมันบังแหมล่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าเจ็ดกับเก้านี่งาม
อืม ต้องรอเวลาเก่ามื้อเลขออกพู้นล่ะ
เออพุ่นล่ะแม่จังสิเบิ่งอีกหาเที่ยเพิ่นให้อีก
เอา เดี๋ยวมื้อเลขออกจั่งมา
หาเที่ยเพิ่นให้หั่นน่ะ
ยามแม่ใหม่เนาะ ห่าเที่ยเพิ่นให้
หาเที่ยเพิ่นให้
ค่ะ
ความฝันแม่ก็ฝันเท่านั้นล่ะล่ะ
อืมงวดนี้สิโยนอีกบ่แม่
โอ้ยเบิดหลายโพดแม่บ่โยนดอกแม่ก็สิซิมเบิ่งน้อยๆหั่นล่ะ
<laughs> เอาตามกำลังเนาะแม่
เอาตามกำลังแม่ล่ะโอ้ยแม่โยนคักเนาะ
ไปโยนตามเขา
ค่ะ
อันลูกไผ่หั่นล่ะว่ามันคุ้มกูเอาเงินบ่อีนี่ซั่นดอก
<laughs> งวดก่อนเลขเจ้าของบ่ซื้อจักตัวซ้ำบ่
เลขเจ้าของบ่ซื้อจักตัว
เลขเจ้าของ 97มาเต็มๆเนาะ
โอ้
อืม
เออบ่เอา
ย งวดนี้เอาคักๆโลด
อัน ก็สิยืนนำมันติมันมาคุ้มบ่งวดก่อนนี่มันจนเครียดให้แม่เนาะ
เออ
แม่บ่ซื้อนำเขา
แม่บ่อยากซื้อ แม่บ่อยากซื้อ
เออ
ไปซื้อนำเขาบ่ออกซ้ำ
บัดนี้ อันงวดก่อนมันได้อยู่นั่นนะ
เออ
อัน บ่อยากซื้อบัดนี้มันจนจมให้แม่ บัดนี้บักมันสิคุ้มกูเอาเงินติรอบนี้ว่าซั่นดอกก็เลยโยนนำมันโอ๊ยตีลังกาไว้มันนึง
<laughs>
แม่งกูสิไปหาเงินใช้ให้เขาน้อยซั่นดอก <laughs> บัดนี้แฮ่งย้านแม่บักออยฮู้จักเด้บัดนี้ใจ
อืม
น่ะ
หัวบ่ จังใดจังบัดเดี๋ยวเงินไปเขาบัดฝากแม่บักออยอีกเสย ย้านมันจม
<laughs> เออ
เลยฝากแม่บักออยไปให้เขา
ค่ะ
ก็สิซื้ออยู่ดอกนั่นแม่นว่าบ่ซื้อสิซีมเบิ่งอยู่
อืม อันใดก็แม่สิซิมเบิ่ง
สิซีมเบิ่งซุมนี้ล่ะซุมแม่ความคิดของแม่นี่ล่ะแม่ฝันคักโพด
<laughs>
มันฝันจื้อได้แม่ล่ะคันฝันจื้อ
บ่ซิมกินให้มันแซ่บโลดล่ะแม่
โอ้ยกินให้แซ่บมันมาได้กินปิ้งปลาค่อใหญ่แซ่บกว่าดอกก็ได้กินข้าวจนว่าข้าวเบิดกองเนาะ
ป๊าดฝันดีแล้วเด้อนี่
กินข้าวเหยียบสิเบิดอยู่กองบัดหลานมากินโอ้ยย้านหลานบ่อิ่มข้าวว่าซั่น
ครับนี่ก็เป็นตัวเลขแม่คำปั่นความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะก็มาลุ้น
มันได้กินปลาค่อใหญ่มันแซ่บ
ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเด้อครับ
อืม
อ้าวสิบ่ดีอยู่บ่ซั่นดอกคิดว่า
193 194พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องครับ
นี่เท่านี้ล่ะเลขแม่ที่มัก
ครับเลขความฝันของแม่ปันนะครับเนาะ
อันนี้ก็ฝัน
บอกมาเบิดใส่เบิดทุ่งแล้วครับแม่ท่องปันเพิ่
มันฝันชัดเด้เนาะรอบนี้
ครับผม
มันฝันจำได้อยู่
นบอกมาให้ FC
ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ปันนะครับเนาะ
ครับ ขอขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ
คุณแม่ปันครับ
จ้ะขอบคุณแม่ปันหลาย